ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองมีคำสั่งตีตกคำร้องของนายชาญชัยอิสระเสนารักษ์อดีตสสพรรคประชาธิปัตย์ที่ขอให้ไต่สวนกรณีกรมราชทัณฑ์อนุญาตให้นายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีออกจากเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครไปรักษาตัวที่ชั้น 14 โรงพยาบาลตำรวจนายชาญชัยยื่นคำร้องโดยระบุว่ากรณีดังกล่าวอาจจะขัดต่อประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาเนื่องจากไม่ได้รับอนุญาตจากศาลทั้งยังเห็นว่าการอ้างกฎกระทรวงเรื่องการส่งตัวผู้ต้องขังไปรักษาตัวนอกเรือนจำพ.ศ. 2563 นั้นขัดต่อกฎหมายจึงขอให้ศาลออกหมายจับและหมายขังนายทักษิณกลับมารับโทษที่เหลืออยู่อย่างไรก็ตามศาลอาญาพิจารณาแล้วมีคำสั่งยกคำร้องโดยระบุเหตุผลว่านายชาญชัยไม่ใช่ผู้เสียหายโดยตรงและไม่มีความเกี่ยวข้องกับกรณีที่เกิดขึ้นทั้งนี้นายทักษิณเดินทางกลับประเทศไทยเพื่อเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมหลังศาลตัดสินจำคุก 8 ปีและได้รับการลดโทษเหลือ 1 ปีแต่ในระหว่างนี้ได้รับอนุญาตให้รักษาที่โรงพยาบาลตำรวจแทนการถูกคุมขังในเรือนจำ